สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่างๆ เนาะพี่น้อง ว่างๆ จากงานบ้านงานซอง ก็มากินอันนี้กัน โอ้ พี่น้อง มีแนวอันหมากใหญ่ๆ มาอวดมาอ้างอีกแล้วพี่น้อง พุ้น บักม่วงอีหยังนอ เพราะว่า บักม่วงเขียวใหญ่บ่ บักม่วงเขียวใหญ่พี่น้อง อันนี้อะโวคาโด แต่แนวใหญ่ๆ มื้อนี้ อันนี้ก็ใหญ่พี่น้อง บักสีดา บักม่วงสุกแก้มแดงพี่น้อง แต่แนวเป็นตาแซ่บมื้อนี้ มามามาพี่น้อง มามามา แต่แนวเป็นตาแซ่บ กินอันใดก่อนดี นี่พี่น้อง น้ำจิ้ม อันน้ำตาลทรายมันหมดพี่น้อง เลยเอาน้ำตาลอันโตนด น้ำตาลปี๊บนั่นล่ะ แซ่บอยู่ น้ำตาลทรายขาดครัว เบิ่ง ข้อยสิรูดอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ อาวุธ จะรูด รูดเปียก ปอกง่ายง่ายพี่น้อง ว่าแต่มีอันนี้ ชัวะชัวะเลย จั่งใดสิกินหมดบุ หน่วยห้าวหัวนี่ โอ้ เดี๋ยวนี้มีแนวใหม่ๆ แปลกๆ เนาะพี่น้อง บักม่วงก็ใหญ่ แต่แนวใหญ่ๆ ปอกก็ง่าย ชั่วชั่ว ปอกขวนมันออกก่อน แซ่บอยู่ เขียว เขียวใหญ่ขมิ้นนะจ๊ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ล้างก่อนพี่น้อง ล้างก่อน มียาง อุ้ย ใหญ่กะดอกกะเดีย ใหญ่โพดใหญ่เหลือพี่น้อง เบิ่งเสียงปอกดู ชั่วชั่ว เป็นตะกรอบหลายพี่น้อง กรอบกรอบบ่ กำลังเป็นตะกิน ปอกจั่งซี้มันยังกินง่ายเนาะพี่น้อง ปอก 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 บ่มีเวียกมีงานแล้ว เฮ็ดแล้ววังใดพี่น้องอาบน้ำแล้วก็สิมาชวนพี่ชวนน้องกินหมากไม้คือเก่า เพราะว่าบ่อยากกินข้าวเที่ยง อยากกินผลไม้แทนเนาะพี่น้อง เว้าเป็นตาบ่อ้วนเลยแต่หั้งอ้วน วัยนี้มันต้องมีพุง พี่น้องมันสิกินให้เบิ่งเด้อ บ่ส้ม ส้มพอดีดี หอม หอมน้ำตาลโตนดพี่น้อง นี่เขาขายเป็นกระปุกกระปุก แซ่บ ใส่เกลือ ใส่บักพริกสด ตำ ตำแล้วก็เอาน้ำตาลโตนดใส่ หอม อะโวคาโดซื้อมาเมื่อไหร่ หน่วย 50 นี่หน่วยที่สอง กะว่านิ่มๆ แน่แหละ ที่สุกแล้ว แซ่บเนาะ มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ ฝรั่ง ฝรั่งดอง มักผลไม้ อันดับหนึ่งคือทุเรียน อันดับสองอันนี้ล่ะ บักม่วง บักสีดานี่ล่ะ มักเนาะ มักส้ม มักส้มเขียวหวาน ชวนพี่ชวนน้องกินแต่หมากไม้ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง เนื้อดีดี เดี๋ยวจักมื้อสิชวนพี่น้องมากินก้อยอยู่ <laughs> โอ้ย เว้าพื้นเรื่องก้อยก็กินบ่เป็น กินก้อยบ่เป็น เออ ถ้าก้อยขนมเส้นเนาะ ที่แซ่บนี่ ก้อยขนมเส้น สุกดีบ่นอ อุ้ย อันนี้ทางนี้คือเป็นแข็งๆ เนาะบัดนี้ โอ้ย ยังบ่ทันสุกดีพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 เออ ทางนี้สุกแน่อยู่ กินเคิ่งทางนี้ก่อน พาพี่น้องกินบักอะโวคาโดดิบตัวนี้ พอดีเนี่ย แต่อันนี้สิแข็ง เนี่ย สุก เนื้อดีดีนะ มื้อแลง มื้อแลงมื้ออื่นเช้า มื้อเช้าพอดี มาเบิ่งอันนี้อีก ในนี่ดีกว่า มะม่วงแก้มแดง มะม่วงแนวนี้สุกแล้วบ่เละเด้อพี่น้อง สุกแล้วแก่นขอหลออยู่เก่า เนื้อก็หลาย ที่แก้มไข่ๆ แน่แหมพี่น้อง เป็นพวงๆ แน่แหม มะม่วงอีหยังบุนี่ แล้วก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ ซื้อมื้อนั้นก็ได้ มื้อนี้ว่าฝนสิตกก็เลยบ่ตก รอให้เก็บผ้า รอให้เก็บผ้าห่ม ซักผ้าห่ม เนื้อก็หลาย เห็นบ่ เนื้อหลาย หอม หอมหอม มาเด้อจ้า มากินบักม่วงกัน แซ่บ หวานอมเปรี้ยว เนื้อมันแน่นๆ เนื้อแน่นแล้วก็บ่เละพี่น้อง บ่รู้ว่ามันชื่ออีหยัง ข้อยก็บ่ชำนาญเรื่องบักม่วงเนาะพี่น้อง นี่หน่วยอัน พันธุ์เดียวกัน แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็ชวนพี่น้องมานั่งกินผลไม้ ฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังหาคลิปใหม่ คลิปใดเนาะมันสิเป็นตาเบิ่งเนาะ กำลังหาอยู่พี่น้อง สิเฮ็ดท่าใด สิเฮ็ดท่าใดพี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง เขียวขมิ้น โอ้ย สองมือโลด กินข้าวเช้าหว่างสวยๆ แหม 10 โมง บ่หิวข้าว น้องนกข่อยมันไปนอนกันหมดแล้ว ตัวหนึ่งนั่น โอ้ย หมู่ 9 หมู่ 10 อ้าว น้อง วิดีโอข่อยมันตัด มันเซ็งข่อยบ่ มันเลยตัดข่อย โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง เบิ่ง บ่ ยังบ่ทันพอครึ่งหน่วยเลย เต็มจาน ฟ้าวเบื่อผลไม้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพากินก้อยอยู่จักมื้อ โอ้ย กินยังบ่ทันอันนี้เด้อพี่น้องเนาะ เวลามันมาไล่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังเฮาจั่งมากินนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเม้ามอย หลังจากแล้วเวียกแล้วงานเนาะพี่น้อง หลังจากแล้วเวียกแล้วงานบ้านแล้ว เฮาก็จั่งมากินผลไม้นำกันอีกเนาะพี่น้อง วันนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาวสิยืด ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากหน่อยเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อจ้า มีเงินมีทองใช้เยอะๆ จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า